Yeah.
สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับ ก็วันนี้มาตอบคำถามสมาชิกหน่อยนะครับนะห่างหายกันไปหลายวันนะ ก็ยุ่งอยู่กับงานครับ อ่ะมาวันนี้มีสมาชิกถามกันเข้ามาครับทางเพจว่า อ่าระหว่างรถกระป๋อกับ เจ้า Suzuki Carry นะที่ว่าขายกันอยู่ในบ้านเราเนี่ยที่เป็นตัว หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะเป็นเบนซินนะ อ่าตัวไหนดีกว่ากันนะครับ คือเขาจะเทียบ ระหว่างรถกระป๋อพวกไดฮัตสุซูซูกิตัวที่เป็นหกร้อยหกสิบซีซีนะ กับตัว หนึ่งพันหกร้อย ซีซี อ่า ถ้าเทียบ จริงๆแล้วมัน มันไม่ยากเลยนะ <laughs> มันไม่ยากเลยแต่ว่าคิดว่า คุณคงจะ ชอบ ในในรูปลักษณ์หน้าตาของเจ้ารถกระป๋อที่เป็น รถเล็กหกร้อย หกร้อยหกสิบซีซีนะก็เลย ก็เลยแบบ เสียดายตรงที่ว่ามันแพง เพราะว่ามันเป็นรถเก่าสิบกว่าปีแล้วแต่ว่าราคามันก็ยังอยู่ แสนกว่าบาทเกือบสองแสนนะถ้าเกิดได้สภาพดีๆนะครับแต่ทีนี้ เจ้า Suzuki Carry เนี่ย ที่มันเป็นตัว หนึ่งพันหกร้อย ซีซีเนี่ยมันเป็นของใหม่ใช่ไหม แล้วก็คันใหญ่กว่าเครื่องแรงกว่า ก็อาจจะคิดว่าเฮ้ย ถ้าไปเล่นตัว หนึ่งพันหกร้อย ซีซีเลยมันจะคุ้มกว่าไหมมันดีกว่าไหมเพราะรถมันใหม่กว่าอะไรประมาณนี้ไม่ต้องมาตามซ่อมตามเก็บนะ ก็จริงๆแล้วก็ตามนั้นเลยนะครับนะ คำตอบมันมันมันตายตัวอยู่แล้วมันเห็นชัดอยู่แล้วว่าเจ้า Suzuki Carry เนี่ยมันดีกว่า นะครับแต่ส่วนใหญ่คนที่จะเทียบแบบเนี้ยเทียบ เจ้ารถกระป๋อกับเจ้า Suzuki Carry นะเอาเรียกง่ายๆแล้วกันนะรถกระป๋อก็คือหกร้อยหกสิบ ซีซีนะ กับ เจ้า Carry หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะเพราะว่ารถกระป๋อเนี่ยจะอยู่ในรถเคคาหกร้อยหกสิบ ซีซีไม่เกินนั้นนะครับง่ายๆมันก็มีของ ยี่ห้อ Suzuki เหมือนกันนะครับนะเดี๋ยวจะงงนะครับนะก็จะเรียกว่ารถกระป๋อไปเลยแล้วกันนะ พวกรถเล็กแล้วก็กับเจ้า Suzuki Carry หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะ เออนั่นแหละ คือส่วนใหญ่แล้วคนจะชอบในหน้าตาของเจ้ารถกระป๋อมากกว่า เออ แต่ก็ติดที่ว่าเออมันเป็นรถเก่านะแล้วก็ราคาสูงนะครับ ตอนนี้แหละมันทำให้คุณตัดสินใจลำบาก อ่าซึ่ง ผมก็เคยนะเคยเคยเคยเจอปัญหานี้เหมือนกันตอนที่ซื้อรถเจ้ารถกระป๋อนะครับเพราะว่า ราคาเนี่ย รถกระป๋อที่ผมซื้อมานะ สภาพคันแดงที่ผมได้มานะ ราคาก็ประมาณแสนแปด กว่าจะดำเนินเรื่องอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยก็จะอยู่ที่เอ่อ เกือบสองแสนนั่นแหละ ตีไปสองแสน ส่วนเจ้า Suzuki Carry นะครับ ตอนที่ผมดูราคาตอนนั้นมันสามแสนกว่านะ สามแสนห้า สามแสนหกนะครับ ซึ่ง ถ้าเทียบอะถ้าเทียบนะ ถ้าผม ถ้าผมจะซื้อ Suzuki Carry นะ ผมเล่น รถตลาดไปเลยดีกว่า ตอนเดียวอะนึกออกไหม อย่าง Toyota Vigo อะไรประมาณเนี้ย ที่มันตัวล่างสุดอะตอนเดียวมันก็เท่าไหร่ล่ะ สี่แสนกว่าใช่ไหมก็เพิ่มอีกนิดเดียวก็ได้รถดีไปเลย คือแบบ ดีกว่า ดีกว่า Carry แน่นอนครับ เพราะว่ามันเป็นดีเซลด้วยนะครับ ประมาณนั้นครับ ผมว่ามันมันคือขยับ ขยับขยับไปเลยไปเล่นไปเล่นรถตลาดเลย มันก็จะคุ้มกว่า ถ้าเกิดคุณจะเอา คุ้มเอาดีจริงนะ เพราะราคามันไม่ได้ต่างกันเยอะไง ใช่ไหม อืม แต่ทีนี้คุณเลือกถ้าคุณเลือกแค่สองตัวเนี่ย ระหว่างรถกระป๋อกับเจ้า Suzuki Carry เนี่ย ถ้าเกิดคุณเลือกกระป๋อเนี่ย ต้นทุนมันถูกกว่าแน่ ถ้าเกิดสำหรับคนที่จะเลือกไปใช้งานนะครับ ขายของนะ ไม่ได้ ใช้งานแบบหนักหน่วงจริงๆนะครับนะรถกระป๋อมันเอาอยู่ครับนะแล้วก็สมมติคุณซื้อมาสักแสนห้านะไม่ได้เอาเก่ามากนะ เอาแบบใช้ได้นะครับ บางคนบางคนเน้นถูกนะเน้นถูกคือมัน มันก็อาจจะต้องเอามาทำเยอะอะปะผุเยอะวางเครื่องใหม่อะไรประมาณนี้ครับนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณซื้อสภาพที่มันว่ามันค่อนข้างโอเคหน่อยมันก็จะอยู่แสนกว่าครับแสนกว่าแล้วก็มาเก็บนิดหน่อยทำสี อะไรที่ว่ามันไม่ได้เยอะแยะมากมายครับ มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับ จะ ก็เก็บไว้เผื่อสักประมาณสองหมื่นสามหมื่นครับ นะจากรถที่คุณซื้อมาแล้วนะครับ ก็เผื่อเผื่อไว้ถ้าเกิดมันไม่มันไม่มีอะไรคุณก็ ก็ไม่เป็นไรนะ มันก็ไม่ถึง ไม่ถึงขั้นสามสี่แสนอะเออก็แสนกว่าบาทเฮ้ยสองแสนกว่าบาท นะครับ อันนี้ก็คือแล้วแต่งบ แต่ แต่ส่วนใหญ่อะ เราจะติดหน้าตาเจ้ารถกระป๋อไง มันมันดูเล็กน่ารักกว่าครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดคุณเอาไปจอดเทียบกันนะอืมแล้วคุณเอาไปแต่งนะเออ คนส่วนใหญ่จะให้ความนิยมกับเจ้ารถกระป๋อมากกว่านะครับ นะถ้าเกิดเทียบนะ ถ้าเกิดคุณเอารถกระป๋อไปทำสีใหม่ทำอะไรใหม่หมดนะ แล้วก็มาจอดคู่กับเจ้า Carry นะ Carry มันก็เหมือนเหมือนมันได้ มันได้ความใหญ่แล้วก็ความแรงครับ แล้วก็ ไม่ใช่ว่ามันไม่สวยนะครับ มันไม่ใช่สวยแต่ว่า ไม่ใช่ว่ามันไม่สวยแต่ว่ารถกระป๋อมันมีเอกลักษณ์ของมันอะเออมันมีเสน่ห์มันมันพูดยากครับ นะรถบางรุ่นเนี่ย ถ้าเกิดเอามาจอดกับรถรุ่นใหม่เนี่ย รถรุ่นเก่าเนี่ย มีคนให้ความสนใจเยอะกว่ารถรุ่นใหม่อีกนะทั้งที่ว่าราคามันแพงกว่านะรถรุ่นใหม่นะเอออันนี้ก็ ลองทำความเข้าใจดูครับแล้วก็ถามตัวเองว่าชอบแบบไหนนะครับ ถ้าเกิด ผมตอบตอนนี้คือถ้าความดีเนี่ย ความดีเนี่ยคุณภาพเนี่ยรถใหม่ดีกว่าอยู่แล้วกว่าอยู่แล้ว Suzuki Carry มันดีกว่าอยู่แล้วแต่รถกระป๋อเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่า มันจะทำให้ดีไม่ได้ใช่ไหมเออ ถ้าเกิดในราคาเท่ากันเนี่ยมันก็ทำดีให้ดีเท่ากันได้อยู่แล้วแหละแต่คราวนี้ราคามันต่างกันอยู่แล้วใช่ไหมเออแต่คราวนี้มันอยู่ที่ ที่รูปลักษณ์หน้าตาว่าคุณถ้าเกิดคุณซื้อ Suzuki Carry ไปแล้วเนี่ย แล้ววันหลังคุณหันไปดูเจ้ารถกระป๋อที่จอดข้างๆไม่รู้ว่าจะเป็นรถใครแล้วคุณเสียดายไหมแค่นั้นแหละครับเออถ้าเกิดคุณคุ้นมาแล้วคุณก็ต้องใช้มันต่อไปแต่บางคนเนี่ยมีไอเดียในหัวไงว่าจะเอารถกระป๋อไปทำนั่นทำนี่ไปแต่งอย่างนั้นแต่อย่างนี้เรียกลูกค้าดึงดูดลูกค้าได้นะครับนะมีหลายคนนะครับนะที่เอารถกระป๋อไปแล้วก็ไปสร้างจุดขาย นะแล้วก็แต่งออกมาทำให้ มันดึงดูดอ่ะเอออันนี้มันแล้วแต่แล้วแต่ไอเดียของแต่ละคนครับ แต่ Suzuki ก็ทำได้แหละเออ Suzuki ก็ทำได้แต่สำหรับผมอ่ะตอนที่ผมซื้ออ่ะอันเนี้ยอันนี้อันนี้คือประสบการณ์ผมนะ ก็ใครจะเอาไป ใช้ เป็นข้อมูลในการตัดสินใจซื้อรถตัวเองก็ได้ครับนะของผมแต่ของผมเนี่ยที่ไม่ซื้อ เจ้า Suzuki Carry เพราะว่าถ้า ขยับอีกนิดนึงอ่ะมันก็จะเป็นรถตอนเดียวเลยก็ได้รถตอนเดียวมาใช้เลยครับ นะไหนๆก็จะซื้อรถแพงแล้วก็ซื้อดีเซลมาใช้เลยดีกว่าครับนะ ก็จะคุ้มกว่าเออประมาณนี้นะครับก็ลองดูครับอันนี้มาตอบ คำถามนะอันนี้คือถามมาเยอะมากครับนะว่าเจ้ารถกระป๋อกับเจ้า Suzuki Carry เนี่ย เอาแบบไหนดีกว่ากันนะครับเออนะ ก็จะแบ่งเป็นฝักฝ่ายนะครับนะทั้งสอง ทั้งสอง ทั้งสองด้านครับก็จะมีเหตุผลของแต่ละฝ่ายนะครับนะอันนี้ก็แล้วแต่ครับนะมันมันไม่มีอะไรถูกอะไรผิดครับแล้วแต่ความชอบครับนะรสนิยมของคนไม่เหมือนกันนะครับก็คลิปนี้ก็คง อ่า มีเพียงเท่านี้ครับนะแล้วก็มีอะไรคำถามมีอะไรก็ ทิ้งไว้ได้ครับนะผมตอบได้ก็จะตอบนะผมไม่ได้กูรูนะครับตอบจากประสบการณ์แล้วก็ สิ่งที่เจอมานะครับนะว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้ถ้าเกิด คุณอ่า ยังไงล่ะมีมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะเผื่อเพื่อนมาอ่านนะครับจะได้เอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจ ซื้อรถได้นะ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ